ต่อครับเมื่อกี้จ้าจอมันดับ <laughs> ครับ ถ้า y เป็น2แล้วทำไงต่อ เอา y มาแทนค่าในสมการที่ใดก็ได้ใช่ไหมครับมันก็จะได้อาจารย์มาแทนในสมการที่2แล้วกันเพราะยังไม่ได้ใช้ <laughs> แทนใน2นะจะได้เป็น x ลบ6เท่ากับ5มัน x เท่ากับ11ดังนั้นจุดตัดของ2เส้นนี้คือ x เป็น11 y เป็น2ครับ ผ่านนะครับ ผ่านเนาะ เพิ่มเติมข้อ ตัวอย่างข้อสอบครับ อันนี้สมการเส้นตรงที่ผ่านจุด2จุดเวลาหาความชันหายังไงครับ ความชันหาจากเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นี่คือความชันที่ผ่านจุด2จุดเส้นตรงผ่านจุด2จุดครับ โอเคนะครับ ได้ m แล้วก็ไปหารูปทั่วไปของสมการเส้นตรงต่อหาเองนะครับ ใบให้ ผ่านจุด2จุดความชันหาแบบนี้ นะครับเดลต้า y คืออะไร ผลต่างของ y ใช่ไหมครับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1ก็จะได้ความชันออกมาจากนั้นก็ไปหารูปทั่วไปจากรูป y เท่ากับ mx บวก4โดยเอาจุดใดก็ได้2จุดนี้ไปแทนค่าหาค่า c ครับ แล้วก็ทำเหมือนกับที่เราทำมาก่อนหน้านี้อันนี้ทำเป็นการบ้านนะครับ จบเรื่องของ เส้นตรงครับ ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเอง ต่อมาลำดับและอนุกรมครับ ลำดับและอนุกรม ลบก่อนอันนี้อาจารย์ลองทำดูนะครับ ลบแป๊บ อันนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อน อาจารย์ทำแล้วอาจารย์ก็ลืมลบ เหลือกี่เรื่องเนี่ย เหลือการเทียบมุมอันนี้ก็ง่ายอยู่หรอก แคลคูลัส อันนี้ทำแล้วเนาะ โอเค ลำดับอนุกรมที่เขาชอบออกครับเขาจะให้หาพจน์ที่ n นะครับ หาพจน์ที่ n การหาพจน์ที่ n ถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตใช้สูตรนี้ครับ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1อาจารย์ทำให้ดูเป็นบางข้อนะเพราะมันซ้ำๆกันนะพวกเราก็ลองฝึกทำดูนะครับ เช่นข้อที่1จงหา4พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตนี้ให้ r เท่ากับ4ก็แทนค่าเลย a 1เท่าไหร่2 a 2ล่ะ ก็คูณเข้าไปใช่ไหมครับ ก็เป็น2คูณ4เป็น8 8คูณ4เป็น32 32คูณ4เป็น128โอเคไหมครับ เรขาคณิตคือการคูณหารก็ดูที่ค่า r ถ้า r เป็นเท่านี้ก็ไปคูณไปเรื่อยๆนะครับ โอเคไหมครับหรือ ก็ทีครับเอามาใส่สูตรได้ไหม ถ้าตามสูตรนี้นะครับ ถ้าตามสูตรนี้ an ถ้า a 2ล่ะ a 2เท่ากับ a 1คือ2คูณด้วย r r คือ4ยกกำลัง n ลบ1คือเท่าไหร่2ลบ1เป็นเท่าไหร่ครับ2คูณเท่าไหร่คูณ4เป็น8 a 3ล่ะ a 1คือ2คูณกับ r คือ4ยกกำลัง2 3ลบ1ก็คือ2คูณกับ16เป็น อันเดียวกันไหมครับ อันเดียวกันไหม อันเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็น2 8 32แล้วก็128นั่นเองนะครับ เอาข้อไหนอีกเอาข้อที่มันเป็นอันนี้ดู อันนี้ข้อหาได้เนาะทำเหมือนเดิมนะครับทำเองนะฝึกทำนะครับ เอาข้อที่3ดู แต่ r เป็นเศษส่วนที่นี้นะครับ r เป็นเศษส่วนต้องทำไงดูนะครับ เอาพจน์ที่9ก็จะเป็น a 9เท่ากับ a 1คือ3ส่วน2คูณ r r คือ2ยกกำลัง3 9คือ ลบ1ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น3ส่วน2คูณด้วย2ยกกำลัง8หารด้วย3ยกกำลัง8ก็คือ2ยกกำลัง7หารด้วย3ยกกำลัง7นั่นเองครับตอบ ไม่หาหรอกมันเยอะครับเอาติดเลขยกกำลังไว้ครับให้รู้วิธีหาก็พอ ครับ ทันเนาะ อันนี้หา r หาไงครับ หา r หาไงพจน์ที่9รู้แล้ว หาพจน์ที่9หา r ก็เอา r 3ใช่ไหมครับหารด้วย r 2ใช่ไหมครับเอาดูสิหา a 3หารด้วย a 2ก็ได้ r โอเคเนาะ ตอนถ้าได้ r มาก็ไปหาพจน์ที่9ได้หรือยัง ได้แล้วซึ่งสมมุติทำต่อครับ a 3คือ16ส่วน9หารด้วย8ส่วน3ก็คือ16ส่วน9คูณด้วย3ส่วน8ปึ๊บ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 ไปเป็น2ส่วน3นี่คือ r ได้ r เสร็จก็จะไปหา an ก็คือ a 9ต่อจากสูตรเดิมครับ a 1คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1ตรงนี้ทันนะครับ ก็ไปทำเพิ่มเติมนะครับไม่ได้ยาก อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับต่อไปข้อที่5เลขคณิตเลขคือการบวกลบ เลขคือบวกลบ ถ้าเลขาคืออะไรนะ คูณกับ หารนะครับ โอเคเพิ่มขึ้นแบบคูณหารอีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นแบบบวกลบ นะครับพันรูปทั่วไปของมันก็จะหาคนละอย่างนะครับ ถ้าเป็นบวกลบใช้ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d ทำตัวอย่างให้ดู1อันครับ ข้อที่5หา d d คือ d คือระยะห่าง d คือระยะห่างนะครับ d หาไงนะ a 2ลบ a 1หรือ a 3ลบ a 2ก็ได้หรือพจน์ถัดไปลบพจน์ลบด้วยพจน์ก่อนหน้ามันอันหนึ่งอัน ซึ่งข้อนี้ d คือเท่าไหร่ครับ7ลบ5เท่ากับ2ครับหาพจน์ an ได้ยัง วัน an เท่ากับ a 1 a 1คือเท่าไหร่5ทันไหมครับ บวก n คือ n ลบ1คูณ d d คือเท่าไหร่2เพราะฉะนั้น an ลบรูปทั่วไปของ n ก็คือ5บวก 2n ลบ2ก็คือ5บวกก็ทีครับ ก็คือ3บวก 2n นั่นเอง ทันไหมครับ ง่ายๆเนาะพอได้นะครับ ลองตัวอย่างสักข้อครับ เอาอะไรดีเอาข้อนี้แล้วกัน ข้อ7 6กับ8เป็นการบ้านนะข้อมันง่ายนะครับพอได้อยู่หรอกทำตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งข้อที่7ครับ พจน์ที่3และพจน์ที่15คือ7และ39ตามลำดับและพจน์ที่43ไอ้พจน์ที่19เป็นเท่าใดนะครับ อันนี้เป็นเลขคณิตนะ เพราะฉะนั้นเราก็ หาใช่ไหมครับพจน์ที่3รูปต่อไปของพจน์ที่3คืออะไรครับเราไม่รู้ใช่ไหมแต่ค่ามันคือเท่าไหร่7เพราะฉะนั้น พจน์ที่3คือมีค่าเท่ากับ7 a 1รู้หรือยัง ยัง n ลบ1 n คือ3ลบ1คูณที่ d d คือเท่าไหร่รู้ไหม ไม่รู้ติดไว้ครับ ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น7เท่ากับ a 1บวก 2d ติดไว้เป็นสมการที่1ครับ ต่อไป พจน์ที่15มีค่าเป็นเท่าไหร่39 a 1รู้ไหมไม่รู้ บวก n คือ15ลบ1คูณ d คือไม่รู้ จัดรูปใหม่39เท่ากับ a 1บวก 14d เป็นสมการที่2เห็นไหมครับ a 1มันเท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นจับ1มาทำไงกับ2 1มาลบด้วย2ครับเหลือเท่าไหร่ครับ ลบด้วย ก็จะกลายเป็น ลบ32เท่ากับ ลบ 12d วัน d เป็นเท่าไหร่ครับ32ส่วน12ตัดทอนซิเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่ดี4 8 3 2 ใส่8ส่วน3นะครับ พันดี8ส่วน3ได้แล้วหาพจน์ที่49ยังไงทีนี้ ได้หมดแล้วใช่ไหมหา a 1ได้ไหมทีนี้ a 1ก็เท่าไหร่ครับ หา a 1ได้ไหมได้ดีแล้วหา a 1ก็เอามาแทนค่าใช่ไหมครับแค่ไหนๆก็ได้ a 1ก็ได้ในสมการที่2ก็ได้ เพราะฉะนั้นหา d จากอาจารย์ใช้สมการนี้หานะ d คือ8ส่วน3เพราะนั้น a 1มีค่าเท่าไหร่ครับ7ลบด้วย16ส่วน3เท่ากับ a 1ทันไหมครับ8คูณ2เป็น16เป็น16ส่วน3ย้ายมาก็เป็น7ลบ16ส่วน3เพราะฉะนั้น a 1เป็นเท่าไหร่ครับ3 7 21ลบ16ส่วน3ก็คือ5ส่วน3นั่นเอง ผ่านเนาะ ต่อไปหาพจน์ที่49ครับ พจน์ที่49เราก็เอามาแทนค่าทุกตัวแล้วใช่ไหม a 1รู้แล้ว d รู้แล้วก็มาแทนค่าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น a 49ก็จะมีค่าเท่ากับ a 1คือเท่าไหร่5ส่วน3บวก n คือ49ลบ1หารด้วย d คือ5ส่วนโทษทีครับ8ส่วน3ก็จะกลายเป็น5ส่วน3บวกกับ48คูณด้วย8ส่วน3 3ก็จะรวมเป็นเท่าไหร่ครับตารวมกันเป็นเท่าไหร่ ลองหาดูครับได้เท่าไหร่เนี่ย a 1 a 49ก็ส่วนเท่ากันแล้วเนาะ8คูณ48ได้เท่าไหร่8 8 6 4ทด6 8 3 8 3 8 4 2 38ก็กลายเป็น a 1เท่ากับ5บวกกับ384ส่วน3ก็คือ389ส่วน3นั่นเองครับ a 49โอเคเนาะ ผ่านไหมครับพอได้นะ งั้นก็ลองไปทำข้อนี้ดูครับ กับการบ้านนะข้อ6ข้อ8นะครับข้อไหนอีก ข้อ4นะครับ ข้อ2ลองมาทำฝึกทำนะครับมันพอได้อยู่ไม่ได้ไม่ยากเท่าไหร่ ต่อมาเรื่องของการเทียบมุมนะครับ การเทียบมุมเป็นเรเดียน การเทียบมุมเป็นเรเดียนอันนี้ไม่ยากครับอาจารย์ทำให้ดูแค่ 2-3 ข้อก็พอว่ามันง่ายครับ ง่าย270ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นเรเดียนต้องไปคูณกับเท่าไหร่ครับ พายส่วน180อันนี้จะได้มุมออกมาเป็นเรเดียน แต่นี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย ตัด0ตัด0เอาอะไรหา9 2 18ก็3 27ก็เป็น3ส่วน2พายเรเดียนนั่นเองนะครับ แค่นี้วิธีการเปลี่ยนมุมเป็นเรเดียน ผ่านเนาะ แต่ถ้าเปลี่ยนเรเดียนเป็นมุมล่ะ อันนี้ทำเองนะเป็นการบ้านนะไปฝึกทำนะครับง่ายๆถ้าเปลี่ยนเรเดียนเป็นมุม นะครับ ก็ตรงข้ามกันใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนเรเดียนเป็นมุมต้องเอาไปคูณกับอะไรครับ ต้อง5ส่วน2พาย ต้องไปคูณกับ เท่าไหร่ครับ180ส่วนอะไร เราเห็นตัวคูณไหมครับตัวคูณมันกลับกันใช่ไหม เนี่ย ถ้าเปลี่ยนมุมเป็นเรเดียนคูณด้วยพายส่วน180ถ้าเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศาใช้880ส่วนพายตรงข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พายตัดพายตัดไปครับอันนี้ก็290เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ450องศานั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ทันไหม การเปลี่ยนมุมเป็นเรเดียนการเปลี่ยนเป็นมุมก็แค่สลับกันอันนึงเป็นพายส่วน180อันนึงเป็น180ส่วนพายคูณเข้าโอเคนะครับก็ไปทำข้อที่ยังเหลืออยู่ นะครับง่ายอยู่หรอก แล้วก็มาทำข้อสอบครับ ต้องได้นะเนี่ย ต้องได้นะ เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องแคลคูลัสม.6 นะเนี่ยเรียนไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเดี๋ยวอาจารย์จะสอนง่ายๆครับสอนให้เราทำได้นะ แป๊บนึงครับลบก่อน สอนให้เราทำได้
ไม่
โอเคนะครับ ดูนะตั้งใจดูนะปิดคอร์สแล้วนะวันนี้นะ ลิมิตนะครับลิมิตถ้ามีตามด้วยฟังก์ชันตามท้ายวิธีการทำให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้เรา ถ้าเขาไม่ได้ถามว่ามันหาค่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรา แทนค่า x ด้วยค่าของลิมิตไปเลยครับเช่นลิมิตของตัวนี้ เมื่อ x เข้าใกล้2แทน x เป็น2ครับ เป็น ตอนอื่นก็หาอย่างนี้ก่อนนะ ขั้นตอนที่1หาค่าได้ไหมก่อน หรือแทนค่าเลยก็ได้ครับเอางี้ไม่เอาละเอียดมากเดี๋ยวพวกเราเอาพอทำข้อสอบได้ก็พอนะครับแทน x เป็น2ไปเลยครับเป็น4บวก4ลบ5เท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็น3ครับตอบ ทันไหมครับลิมิต แทน x ด้วยค่าของลิมิตที่มันเข้าใกล้ค่านั้นๆนะครับ ทันนะฮะ ลองอีกดู ข้อที่2ครับก็แทน x ด้วยเท่าไหร่3ครับเป็น3คูณ9บวก3บวก2เป็น32ครับตอบ ง่ายไหมครับ พอได้ไหม ข้อ3ทำเองนะครับการบ้าน ง่ายหรอกไปทำเองเลยนะครับเป็นโลดข้อ4ครับ อันนี้ เวลาเราแทนค่าแล้วมีส่วนเป็น0ใช่ไหมครับ ข้อ4เนี่ยเราแทนค่า x แล้วส่วนเป็น0ใช่ไหมถูกต้องไหม อันนี้จะลิมิตหาค่าไม่ได้ครับ หาค่าไม่ได้นะไม่ใช่หาค่าไม่เป็นนะหาค่าไม่ได้ถ้าส่วนเป็น0นะครับ ผ่านเนาะ พอได้นะครับ ข้อที่5อันนี้มันมีฟังก์ชันเข้าทางลบทางบวกครับ เห็นไหมครับอันนี้เข้าทางบวกเพราะว่ามันมากกว่าแสดงว่ามันมาจากถ้าจะมาหา2มันต้องมาจากทางที่เป็นบวก เข้าใจไหมครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเข้าใกล้จากฝั่งที่เป็นบวก อันนี้ถ้าจะเข้าใกล้2นี้ซึ่ง x น้อยกว่าลบมันต้องเข้าใกล้จากทางที่เป็น ลบ ถ้าเป็นลักษณะรูปของฟังก์ชันแบบนี้ นะครับให้เราหาแบบนี้ครับ1ดูว่า เข้าหา ทางบวก เท่ากับ ทางลบไหม นะครับ เข้าหาทางบวกกับทางลบเท่ากันไหมครับ เท่าทางลบไหม ถ้า เท่า แสดงว่า หาค่าได้ ถ้าไม่เท่า หาค่าไม่ได้ ทันนะครับ ถ้าในรูปของการเข้าฝั่งบวกและฝั่งลบตัวนี้ทันไหมครับว่าการเข้าฝั่งบวกของลบดูไงรู้ยังเข้าใจแล้วเนาะ โอเคต่อมาเราก็มาดูข้อ5ครับ ข้อนี้หาค่าได้ไหมก่อนข้อที่1ครับดูว่ามันหาค่าได้ไหมก่อนแล้วค่อยมาดูว่าหาได้เท่าไหร่ สำคัญนะครับดูก่อนเลยหาค่าได้ไหม โดยการดูมันเท่ากันไหมนะครับ ถ้าเข้าฝั่งนี้มีค่าเท่าไหร่ครับฝั่งบวก เป็น6ฝั่งลบล่ะ แทน x เป็น2ครับ เป็น7ใช่หรือไม่ เท่ากันไหมเนี่ย แสดงว่าเนี่ยไม่ต่อเนื่อง หาค่าไม่ได้ตัวทีครับอาจารย์พูดผิด ไม่ต่อเนื่องนะไม่ใช่หาค่าไม่ได้ที ถ้าเท่ากันต่อเนื่อง อันนี้ไม่ต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่อง เราค่อยไปหาข้อ2ก่อน ว่า ได้เท่าไหร่ ถ้าต่อเนื่องนะถ้าไม่ต่อก็แล้วไปครับจบเลยครับ ถ้าไม่ต่อคือหาค่าไม่ได้ อาจารย์พูดผิดเมื่อกี้ขออภัย นะครับรีบเกิน แสดงว่าข้อนี้หาค่าได้ไหม ไม่ได้เพราะมันต่อเนื่องไหมครับ ไม่ต่อเนื่องก็เลยหาค่าไม่ได้ ข้อ6ครับ ต่อเนื่องไหม ต่อเนื่องดูไงนะ เข้าทางบวกกับทางลบเท่ากันไหมใช่ไหมครับข้อนี้เท่ากันไหม แทน x เป็นเท่าไหร่ เป็น3อันนี้เป็น11อันนี้เป็น11เหมือนกันไหม เหมือนกันใช่ไหมครับ18ลบ7 11เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อเนื่องไหม ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วหาค่าได้ไหม ได้เท่าไหร่ ได้11ทันไหมครับ ต่อเนื่อง มีค่าเท่าไหร่ครับ11ทันเนาะ เข้าใจว่าต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่องไหมครับ ต่อเนื่องคือเข้าฝั่งลบกับฝั่งบวกมันได้เท่ากัน ถ้าไม่ต่อเนื่องคือเข้าฝั่งลบได้ค่าหนึ่งฝั่งบวกก็อีกค่าหนึ่งเช่นข้อ5อันนึงเป็น6อันนึงเป็น7ไม่เท่ากันอันนี้ไม่ต่อเนื่อง แต่อันนี้11ทั้งสองข้างต่อเนื่องหาค่าได้ค่าได้เท่าไหร่11ข้อที่7ต่อเนื่องไหมครับหาครับ หาก่อนต่อเนื่องไหมแล้วเข้าไปดูว่าหาค่าได้หรือเปล่า ต่อเนื่องไหมครับ ต่อเนาะ ต่อเนื่องแล้วมีค่าเท่าไหร่ครับ7ทันเนาะ อันนี้เป็น7อันนี้ก็เป็น7เพราะฉะนั้นต่อเนื่องเพราะมันเท่ากันแล้วมันก็มีค่าเป็น7ทั้งคู่ดังนั้นลิมิตของ f(x) มีค่าเป็น7ครับทันไหมครับ ต่อมาครับ อันนี้การ diff คือการทำให้เลขชี้กำลังของตัวแปรลดลงทีละ1ถ้ามีเครื่องหมาย dash 1อันอันนี้ก็คือลดลง1ครั้งถ้ามี2อันก็ลดลง2ครั้งทันนะครับดูครับอาจารย์ทำให้ดู1อันนะ เอาข้อไหน เอาข้อ11แล้วกันนะครับทำให้ดูตัวอย่าง อันนี้ diff fx แล้วแทน x ด้วย2วิธีการอ่านนะครับ diff fx แทน x ด้วย2ทันนะครับ diff x ถ้าหากว่ามี diff เครื่องหมาย dash อันเดียวเรียกว่า diff 1ชั้น ถ้ามีเครื่องหมาย dash 2อันเรียกว่า diff 2ชั้น วิธีการทำอย่างนี้ครับ เอาเลขยกกำลังมาคูณกับสัมประสิทธิ์เป็น diff fx มีค่าเท่ากับ 28x กำลัง6นะครับลดลง1เอาเลขชี้กำลังมาคูณกับตัวหน้า แล้วเลขชี้กำลังตัวมันจะลดลง1ต่อไปครับอันนี้เป็น 6x ถ้าไอ้นี่เป็นจำนวนเต็ม diff จะได้0ครับ ทันนะครับ โอเคเนาะ มันได้เท่าไหร่เนี่ยแทน x ด้วยเท่าไหร่ทีนี้ แทนด้วย2ก็จะกลายเป็น28คูณ64 4บวกกับ6คูณ2ใช่ไหมครับ2ยกกำลัง6เป็น64ใช่หรือไม่ เป็นเท่าไหร่ครับหาดู8 4 3 2ทด3 8 6 48 51 2 4เป็น8 2 6 12เป็น2เป็น9เป็น7เป็น1บวกกับ12เท่ากับ408 1804ครับตอบ ตัวนี้พอเข้าใจไหมครับ เอาดิฟก็คือเอาเลขกำลังลดลงมา1แล้วเอาไปคูณกับสัมประสิทธิ์ตัวหน้าถ้ามันไม่มีตัวแปรให้มันเป็น0แล้วก็แทน x ด้วยค่าที่เขากำหนดให้นะครับ ถ้า2ชั้นล่ะให้ดูข้อหนึ่ง ข้อนี้ ถ้า2ชั้น ชั้นที่1 fx ก่อนเป็น 25x กำลัง4ลบ 6x กำลัง2บวก5ทันไหมครับ เพราะ x กำลัง0เป็น1นะ ส่วนลบ6นี้มันได้0อยู่แล้วตัดทิ้งไปเลยครับ นี่คือ1ชั้น ชั้นที่2ล่ะ100 x กำลัง3ลบ 12x ทันไหมครับ จากนั้นพอดิฟ2ชั้นเสร็จแทน x ด้วยเท่าไหร่1ดังนั้นเราจะได้เป็น diff fx 2ชั้นแทน x ด้วย1ก็จะกลายเป็น100ใช่ไหมครับคูณด้วย1กำลัง3ลบ12คูณ1เท่ากับ100ลบ12เท่ากับ88ครับตอบ ทันไหมครับ ข้อ12เป็นการบ้าน แล้วก็ข้อนี้ไปทำด้วยเป็นการบ้านนะครับ ง่ายมาก น่าจะไม่ต้องเฉลยก็ได้มั้ง ง่ายอยู่นะครับ ตรงนี้ทันไหมครับพอได้เนาะถ้าไม่ทันก็ย้อนดูอีกรอบนะครับวันนี้จะลงให้2คลิปเพราะว่าเมื่อกี้มือบางคนบังเอิญไปกดปุ่มมันก็เลยดับเพราะวันนี้จะมี2คลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเป็นอาจารย์จะเป็นอย่างนี้นะสลับกันนะครับ